อาหารที่ไม่ควรอุ่นในไมโครเวฟเสี่ยงสารพิษและท้องเสีย คุณรู้หรือไม่ว่าการอุ่นอาหารบางอย่างในไมโครเวฟอาจเป็นภัยต่อสุขภาพอาหารที่ดูปลอดภัย แต่กลับปล่อยสารพิษ หรือเสียคุณค่าโภชนาการอาจทำให้เกิดอาการท้องเสียโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ อาหารประเภทข้าวแป้งเนื้อสัตว์แปรรูป และไข่ล้วนมีความเสี่ยงเมื่ออุ่นด้วยไมโครเวฟข้าวอาจปล่อยแบคทีเรียที่สร้างสารพิษ ส่วนไข่และเนื้อแปรรูปอาจมีสารเคมีที่เป็นอันตรายเมื่อโดนความร้อนแบบนี้อย่าปล่อยให้ความสะดวกทำลายสุขภาพของคุณ ถ้าเลี่ยงไม่ได้ให้เปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์อย่างเตาไฟฟ้า หรือเตาอบเพราะควบคุมความร้อนได้ดีกว่าควรอุ่นจานให้ทั่วถึง และตรวจสอบอุณหภูมิอย่าประมาทเรื่องข้าวหรือซุปควรเก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสมก่อนนำมาอุ่น สุขภาพดีเริ่มต้นที่การใส่ใจในอาหารป้องกันการเจ็บป่วยด้วยการเลือกวิธีการอุ่นที่ปลอดภัยสำหรับญาติผู้ใหญ่อย่าลืมดูแล และช่วยเตือนให้หลีกเลี่ยงการอุ่นอาหารเสี่ยง ลงมือเปลี่ยนพฤติกรรมตั้งแต่วันนี้ อย่าลืมแชร์สาระดีๆ ให้คนที่คุณห่วงใยแล้ว มาใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยไปด้วยกัน